สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact ไม่ใช่ Mini World Creata นะครับทุกคนครับกับการทำ map นะทุกคนนะอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้พี่จะทำฝั่งนี้ให้กลายเป็นป่านะครับทุกคนครับ แต่ว่าการจะทำฝั่งนี้ให้กลายเป็นป่าได้เราจะต้องปลูกต้นไม้ครับแต่ว่าเรามีประสบการณ์แล้วนะทุกคนนะในการปลูกต้นไม้ในแบบนี้นะครับคือต้นไม้มันใหญ่มากมันจะติดขอบที่เป็นผนังตรงนี้นะครับทุกคนครับทำให้ไม่สามารถ ทำการปลูกได้มันจะไม่โตนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการย้ายผนังออกไปก่อนครับวิธีการก็คือทำแบบนี้ทุกคนง่ายๆเลยไม่ยากครับทุกคนครับ เราก็ยกผนังให้มันลอยขึ้นสูงไปในท้องฟ้านั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปย้ายมันลงมาใหม่ทีหลังนะทุกคนนะจึ๊บก็ให้นะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดยกครับ จึ๊บ ยกขึ้นไปเลยครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมสูงเทียบเท่ากับข้างบนมันเลยแบบนี้ครับ จึ๊บกดวางครับ กดวางนี่เกมถึงกับค้างเลยเหรอ ดูซิว่าอัดเกมอัดติดนะ โอ้ยกผนังนี่มันใช้พื้นที่เยอะครับทุกคนครับโอเคได้ละได้ละได้ละนึกว่าจะไม่ได้ครับทุกคนครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะตอนนี้ผนังโดนยกขึ้นลอยขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มจากการปลูกต้นไม้รัวๆครับทุกคนครับสิ่งที่ต้องใช้นะทุกคนนะ ก็คือ พลั่วนะครับทุกคนครับมีพลั่ว มีอึนะครับทุกคนครับมีอึ เสร็จแล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะครับทุกคนครับเราจะมีต้นโพรบ ต้นวอลนัท ต้นโพรบนะครับทุกคนครับ จะเอาเป็นต้นไม้สีเขียวๆนะครับทุกคนครับแล้วก็มีต้น ม่วงด้วย มันช่างไม่เกี่ยวกับข้องอะไรกันเลย เก็บไข่ไว้ครับทุกคนครับเก็บไข่ไว้เก็บบล็อกไว้ เอาต้นไม้ลงมาก่อนนะครับทุกคนครับ แล้วก็ต้นไม้สีแดง ต้นไม้สีแดงด้วย แล้วก็ต้นป่าใหญ่อันนี้คือต้นป่าใหญ่หรือเปล่า ต้นผลไม้ด้วยนะครับต้นผลไม้ด้วย เก็บแม้แต่แปลงด้วยนะครับโอเคมา ได้ละเราก็มาลุยกันเลยครับทุกคนครับ เราจะทำเป็นโซนโซนทุกคนเริ่มจากโซนนี้นะครับทุกคนครับ จึ๊บก็จะเป็นต้นไม้ม่วง อ๋อไอ้ต้นม่วงที่ปลูกที่นี่ไม่ได้โอเคไม่เอาครับทุกคนครับ แล้วก็ปลูกต้นนี้ครับทุกคนครับ ดูหน่อยว่าต้นมันสวยไหมครับทุกคนครับโอเคต้นนี้เป็นพุ่มดีครับทุกคนครับใช้ได้ครับ ต้นนี้เป็นพุ่มดีใช้ได้ ปึ๊บแล้วต้นนี้ล่ะ ต้นนี้เป็นต้นเล็กๆนะครับ ทุกคนครับ ต้นนี้เป็นต้นเล็กๆ ส่วนต้นไม้แดงนะครับ ทุกคนครับ โอ้ต้นไม้แดงเป็นต้นใหญ่เลยครับ สูงทะลุทะลวงขึ้นเพดานไปเลยนะทุกคนนะสูงทะลุเพดานไปเลยนะครับ ต้นไม้แดงด้วยนะครับ ต้นไม้แดง ก็ปลูกแซมๆไปครับทุกคนครับแซมๆไป มันก็ควรจะมีแหละเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นไม้แดงนี่ใช้กิ่งเดียวนี่ปลูกมันก็เป็นต้นใหญ่ได้เลยนะไม่ต้องใช้สี่ต้นแล้วนะครับ ทุกคนครับ แล้วรู้สึกว่าจะไม่ค่อยกินที่เท่าไหร่ด้วย จึ๊บเข้าให้นะครับโอเคครับ มีความสูงพอสมควรอยู่นะต้นไม้แดงนะครับแต่ว่าเราไม่ได้มีแต่ต้นไม้แดงต้นเดียวที่มันสูงนะครับทุกคนครับอย่าลืมว่าเราก็มีต้นอื่นที่สูงเหมือนกันครับ ก็คือต้นนี้ครับทุกคนครับ จึ๊บเขาให้ครับนี่ไม่ใช่แค่สูงด้วยใหญ่ด้วย นี่ใหญ่ด้วยแล้วมีของตกแต่งมากมายด้วยมีที่ให้เหยียบแล้วตายด้วยครับทุกคนครับเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวเราจะเอาต้นหนามมาปลูกด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาต้นหนามมาปลูกด้วย วางไว้นะครับทุกคนครับ จึ๊บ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  นี่แบบนี้ครับทุกคนครับ โอ้โหทะลุกำแพงขึ้นไปเลยทีเดียวครับทุกคนครับเดี๋ยวเรา ตอนย้ายกำแพงลงนี่ต้องลำบากพอสมควรเลยนะเนี่ย <laughs> ตอนย้ายกำแพงลงนี่น่าจะลำบากพอสมควรครับ ใส่เข้าไปครับทุกคนครับใส่เนี่ยวิธีการทำก็เติมต้นไม้เข้าไปเยอะๆแค่นั้นเองนะทุกคนนะเติมต้นไม้เข้าไปเยอะๆเราก็จะได้ป่าขึ้นมาแล้วครับทุกคนครับ แบบนี้ทำง่ายนิดนึงนะแบบนี้ทำง่ายนิดนึงเอาไอ้ต้นนี้บางทีก็เตี้ยบางทีก็สูงแต่ว่า ก็เตี้ยไม่มากก็เตี้ยไม่มากก็ใช้ได้อยู่ครับทุกคนครับก็ใช้ได้อยู่ ประมาณนี้นะครับโอเคใช้ได้ใช้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โซนนี้นะทุกคนนะโซนนี้ เป็นโซนต้นผลไม้ จึ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับโอเคต้นผลไม้จะประมาณนี้ทุกคนต้นเชอรี่ สูงใหญ่สูงใหญ่ ใหญ่ จริงต้นโพรบนี่ไอ้ต้น ป่าดงดิบเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคนะทุกคนนะเพราะว่า มันใหญ่แล้วมันอ้วนด้วยมันแบบพอที่จะแบบไปหลบได้อะไปยืนหลบข้างหลังได้ครับทุกคนครับ ให้สมกับเป็นเกมซ่อนแอบนะทุกคนนะ ด่านนี้จะเป็นเกมซ่อนแอบไล่จับนะครับทุกคนครับหนีให้ได้แล้วก็ไล่จับให้ได้ด้วยในคราวเดียวกันนะเราต้องไล่จับตัวที่ ถือกุญแจจะประมาณนั้นนะครับทุกคนครับแล้วก็วิ่งหนีตัวที่เป็นผีนะครับที่จะมาทำร้ายเรานั่นเอง ตรงนี้สร้างไม่ได้นะครับตรงนี้สร้างไม่ได้ สร้างไม่ได้เอาบล็อกมา อัพทิ้งครับทุกคนครับ มันเริ่มซ้อนกันแล้วไงมันเริ่มซ้อนกันละ ต้นแดงครับทุกคนครับ จึ๊บเขาให้โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ตรงกลางตรงนี้ กลางตรงนี้โล่งไปนิดนึง เราทำการขุดหลุมรัวๆอย่างนี้เลยก็ได้นะทุกคนนะจะได้เดี๋ยวเอาต้นไม้มาไล่วางครับทุกคนครับ ให้มันมีต้นไม้เยอะๆนิดนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ๋อ จึ๊บ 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 จึ๊บโอเค นี่ดูมีความเป็นป่าขึ้นมาแล้วนะดูมีความเป็นป่าขึ้นมาแล้ว แต่ยังเป็นป่าเล็กๆอยู่ ยังเป็นป่าเล็กๆอยู่ ป่าไม่ทึบมากครับอันนี้ปลูกไม่ได้ก็เปลี่ยนต้นครับทุกคนครับ เอาต้นเล็กมาปลูกครับมันน่าจะปลูกได้ครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็ต้นเล็กปลูกครับทุกคนครับมันจะปลูกได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะปลูกต้นเล็กให้ปลูกต้นใหญ่ดูก่อนครับ ก็ให้ครับทุกคนครับ จึ๊บก็ให้นะครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กไม่ได้นะครับไม่ได้ทุบออกครับ ก็ให้นะครับจึ๊กจึ๊กโอเคได้ครับ จึ๊บก็ให้นะครับ จึ๊กจึ๊กโอเคครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กเรียบร้อยครับโอเคดูมีความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก วิ่งเข้ามานี่คือมืดมืดตึบมืดตึบ อาจจะต้องมีพงหญ้าวางหลอกล่อไว้ มีพงหญ้าที่วางอยู่หลอกล่อตามพื้น มีประดับเองด้วยนะทุกคนนะแล้วก็มีกองฟางนะครับวางอยู่ตามพื้นด้วยนะครับมีกองฟางวางอยู่ตามพื้นด้วย นี่คือไม้ผลไม้นะครับทุกคนครับ โอเค หญ้าซาวเดอรี่บล็อก ฟันแบบเอาอื้อไปวางบนพื้นแล้วให้หญ้างอกขึ้นมาเหมือนกับไอเวอร์ชันนั้นไม่ได้เนาะทุกคนเนาะ เราจะใช้ไม่เอาหญ้าพวกนี้นะทุกคนนะเพราะหญ้าพวกนี้เนี่ยเวลาเราไปยืนอยู่ตรงกลางแล้วมันเหมือนกับ monster มันจะชอบหาไม่เจอนะครับเราต้องการให้ monster เห็นชัดๆเพราะฉะนั้นเราจะใช้หญ้าพวกนี้ที่มันเกะกะพื้นแทนนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ วางสอดลงไปในพื้นก่อนนะทุกคนนะเพื่อให้แบบไอตัวนี้มันจะอยู่ได้5บล็อกนะครับทุกคนครับ เนี่ยมันจะได้ดูแบบมีความเกะกะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนครับ เวลาวิ่งไปมันจะได้แบบชนนั่นชนนี่เยอะๆนะทุกคนนะ แล้วมันจะมืดด้วยไงเรื่องของเรื่องครับพอมาถึงด่านตรงเนี้ย เวลาจะถูกเปลี่ยนนะครับทุกคนครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับเวลานะครับ เวลาจะถูกเปลี่ยนเป็น18นะครับทุกคนครับเพราะนั้นมันจะมืดอย่างนี้ครับทุกคนครับ18ยังมืดไม่พอครับต้องเป็น19ครับทุกคนครับ มันจะมืดอย่างนี้เลยครับทุกคนครับ9มืดเกินไปครับทุกคนครับเอา18พอครับ แล้วยิ่งเล่นไปเล่นไปมันก็จะมืดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราจะไม่ได้ฟิกเวลาไงทุกคน จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บแบบนี้ครับทุกคนครับ วางให้มันเกะกะพื้นไป วางให้มันเกะกะพื้นไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ใช้ได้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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 โอ้เขาให้นะครับทุกคนครับ วางเชอรี่ไว้ วางไว้วางไว้วางไว้ ดูมีความสวยงามหรือยังดูมีความสวยงามตรงนี้โล่งๆนะครับตรงนี้โล่งๆโล่งก็แปะหน่อยนึงครับทุกคนครับปาบปาบปาบ ปาบปาบ ปาบครับทุกคนครับ บางคนมันชอบเลาะกำแพงไงบางคนมันชอบเลาะกำแพงครับทุกคนครับ มันต้องมีคนเลาะกำแพง ปาบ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  ปาบครับเพราะฉะนั้นเราจะขวางไว้บ้าง ขวางไว้บ้างอย่าให้เขาเดินทางสะดวก อย่าให้เขาดำเนินสะดวกเลยทีเดียว ป๊าบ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 เพราะบางคนมันฉลาดทุกคนฉลาดล้ำโลก อ่ะโอเคเนี่ยโอ้วิ่งนี่ติดหัวด้วยนะต้นเนี้ยโอ้โหต้องมีคนตายเพราะต้นนี้ บอกเลยว่าไอ้ต้นที่วิ่งแล้วติดหัวนี่ต้องมีการตายเกิดขึ้น จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บครับทุกคนครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้นะทุกคนนะต่อไปครับเพื่อให้มันดำเนินสะดวกมากขึ้นครับวิ่งแบบไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับถ้าไปเหยียบหนามแล้วก็ อันไหนคือต้นหนาม อันนี้คือต้นมอส อันนี้ครับทุกคนครับนี่คือต้นหนามครับทุกคนครับ มันมีสองอย่างอันไหนเหยียบแล้วเจ็บ ลองดูก่อนนะทุกคนนะแปะอันไหนได้ครับ อ๋ออันนี้ครับทุกคนครับที่เหยียบแล้วเจ็บครับ นี่จะซ่อนไว้ครับทุกคนครับ มันชอบมีคนที่ทะเลอะทะล่าวิ่งเข้ามาแล้วก็ปึ๊บ แล้วรู้เรื่องเลยอ่ะ รู้เรื่องเลยครับเกมนี้นี่คือถ้าได้รับ damage คือตายนะทุกคนนะบอกไว้ก่อนนะครับ ได้รับ damage คือตายนะครับโดนปุ๊บเดียวนี่คือตายนะทุกคนนะ เนี่ย วางซ่อนไว้ครับทุกคนครับวางซ่อนไว้ นี่ครับ จึบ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 ครับทุกคนครับ แล้วไอ้ผีเนี่ยมันจะเดินมาเหยียบเองไหมเนี่ย ถ้าผีมาเดินเหยียบแล้วผีมันตายเองนี่ก็ฮาเหมือนกันนะ อ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนครับเรียบร้อยครับ แบบมันแรนดอมแล้วมาเกิดอยู่บนหญ้าหนามพอดีอะไรเงี้ย แล้วก็เดินมาชนเองอะไรเงี้ย ว่าโง่มากนะถือว่าโง่มาก เพราะเราก็เห็นอยู่ในป่ามันก็ชอบมีนะแบบไอ้ที่มันแบบมันเดินเดินมาแล้วก็ไปเหยียบหนามอ่ะ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราได้ บล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้บล็อกไปที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการย้ายมันลงมานะครับ จุ๊บเขาให้นะทุกคนนะ โอ้ ดูอลังการมากเลยครับป่าโซนนี้นะทุกคนนะ ที่การคือเราเอาลงไปทีละครึ่งนะครับทุกคนครับเราลงทีละหมดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเราคุมหมดเนี่ยมันจะไปคุมยอดต้นไม้ด้วยครับมันจะเอายอดต้นไม้ลงไปด้วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น เราต้อง ย่อมันลงทีละครึ่งครับทุกคนครับหรือว่าเราจะเอา ไม่ได้ถ้าเราพุ่มไม้ลงไปด้วยมันจะเกะกะโคตรๆนะครับทุกคนครับเอาไปแต่ อันนี้แหละเอาไปแต่กำแพงนี่แหละนะทุกคนนะ เอาไปทีละครึ่งนะครับเอาไปที สองช่องนะครับแล้วก็ย้ายลงนะครับ ฟาบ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  ลงมาอีกครับตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กนะครับ25ช่องนะทุกคนนะโอเค ลงมา25ช่องนะครับ มาด้านนี้นะครับ ลงมานะครับ25ช่องครับกดลงไปเลยครับ20 21 22 23 24 5นะครับแล้วกดวางได้เลยครับเพราะว่าเรานับมาแล้วครับ นับมาแล้วไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องลงไปดูก็ได้นะ ยุบก็ให้นะครับ ลงไปนะครับ25ช่องนะครับ5ครับเรียบร้อยครับ และสุดท้ายครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับ ลงไป25นะครับทุกคนครับ22 23 24 25นะครับ เรียบร้อยครับโอ้เยี่ยมไปเลย เสร็จแล้วก็จัดการส่วนเกินนะทุกคนนะส่วนเกินอย่าเอาไว้ครับทุกคนครับ แบบที่มันโผล่ไปด้านข้างอ่ะ ไอ้ที่โผล่เป็นแนวตั้งนี่ยังถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าเราอาจจะแบบ เอาใช้ประกอบฉากได้อ่ะไม่ต้องลบมันทิ้งนะครับแต่ว่าไอ้ที่มันโผล่มาด้านข้างนี่ถ้าไม่ลบมันจะไม่สวยเลยครับ พี่จะทำให้แบบใครที่แพ้นะทุกคนนะใครที่แพ้ จะกลายเป็นนกแล้วก็มาอยู่บนฟ้าตรงนี้แทนครับเอาไว้ดูเพื่อนได้ไงบินดูเพื่อนอยู่ข้างบนนะครับทุกคนครับแต่ว่าจะไม่สามารถลงไปข้างล่างได้แล้วนะถ้าแพ้แล้วนะ อ่ะทีนี้ดูขอบๆครับทุกคนครับว่ามีเลยมีอะไรบ้างนะทุกคนนะไม่เลยนะครับ ได้นะใช้ได้ ว่ามีเลยนิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคผ่านนะครับทุกคนครับผ่านแล้วนะครับ เราก็กลับลงมาครับทุกคนครับมาทำทางเข้ากันหน่อย ทางเข้าเอาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับทางเข้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน บล็อกสีดำนะครับโป๊ะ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 นะครับ บล็อกนะครับ ไม่ใช่บล็อกเหล็กนะครับบล็อกนี้ครับทุกคนครับสีดำเลยครับ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอันนี้จะเป็นทางเข้านะทุกคนนะนี่เป็นทางเข้านะครับ แล้วก็ทางเข้าเข้ามา ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับบล็อกไม้บล็อกไม้ แบบนี้ครับทุกคนครับ ฝั่งนี้จะเป็นบล็อกไม้นะทุกคนนะแล้วก็เป็นพุ่มหญ้าครับทุกคนครับคือเดินลอดเป็นพุ่มหญ้าออกมาครับเดินลอดออกมาจากพุ่มหญ้านั่นเองนะทุกคนนะ ชึบชึบชึบครับทุกคนครับ ชึบชึบ ชึบครับแบบนี้ครับทุกคนครับ นี่เป็นทางเข้า เข้ามาจะเป็นรูครับทะลุเดินผ่านตรงนี้ออกมานั่นเองนะครับ หวังว่าใบไม้นี่จะไม่หายไปในช่วงกาลเวลานะ ใบไม้นี่คงจะไม่หายไปตามช่วงกาลเวลา ส่วนฝั่งนี้ครับทุกคนครับฝั่งนี้ เราจะวาดเป็นรูปป่าอยู่ที่นี่นะครับทุกคนครับโดยที่ด้านนี้ก็ต้องใส่เป็นบล็อกหญ้าเข้าไปเหมือนกันครับทุกคนครับ โป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับทุกคนครับ จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ไปด้านข้างระบายรูปก่อนระบายสีก่อน เริ่มจาก สีเขียวครับทุกคนครับสีเขียว จึ๊บ ระบายให้เป็นสีเขียวให้หมดเลย ตัวนี้ให้มันเป็นแบบมันดูให้มันดูเป็นป่าครับทุกคนครับเราจะวาดรูปป่าอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ เดินลอดป่าเข้าไปนั่นเองนะทุกคนนะแล้วก็จะไปโผล่อีกด้านหนึ่งครับ โอเคถือว่าใช้ได้ครับทุกคนครับเพิ่มเขียวครับทุกคนครับเพิ่มเขียว โป๊ะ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  โป๊ะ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  เขียวหม่นๆ หัวนะครับทุกคนครับติดหัว แล้วก็เป็นสีต้นไม้นะครับสีต้นไม้สีน้ำตาล นี่มันไม่น้ำตาลเลยครับทุกคนครับ ประมาณแบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วก็สีเขียวแบบเข้มๆนะทุกคนนะ นี่คือเข้มสุดของเขียวละ แล้วก็ออกสีเทาๆดำๆไปเลยครับทุกคนครับ ให้มันมืดกว่านี้นิดนึงครับมันไม่มืดพอครับ ให้มันดูมีความเป็นป่าครับทุกคนครับ ความเป็นป่า ว่าข้างในมันมืดมันรกชัด มันรกมันมืดมันเข้าไปไม่ได้เข้าไปแล้วอันตรายนะทุกคนนะ หายใจไม่ถึงห้ามเข้าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะดูครับทุกคนครับออกมาดูก็ดู ทำไมวาดออกมาแล้วไม่สวยเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งทำไมวาดออกมาแล้วสวยโอ้สีสวยมากเลยอ่ะ มาดูฝั่งนี้ โอ้สีมัน กลางวันไงสีมันสีนี้ครับทุกคนครับมันเป็นกลางวัน แต่งแต้มกันนิดนึงแต่งแต้มกันนิดนึง เติมไล่โทนไปนะทุกคนนะเติมไล่โทนไปนะครับ ก็พอใช้ได้แหละก็พอใช้ได้แหละ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับประมาณนี้ มีป่าอยู่ตรงนั้นเดินมุดป่าเข้าไปเดี๋ยวจะไปปลูกอีกด้านหนึ่ง จึ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับใส่พุ่มหญ้าเข้าไปครับทุกคนครับ พอใช้ได้ไหมพอใช้ได้นะครับนี่ก็จะเป็นฉากนะทุกคนนะเดินออกมาจากโรงงานนะครับเดินออกมาจากโรงงานมาเจอกับกลไกตรงนี้นะครับผ่านกลไกตรงนี้ได้เมื่อไหร่นะครับทุกคนครับ ก็จะเดินทะลุฉากตรงนี้นะครับแล้วก็ไปโผล่อีกด้านหนึ่งนะครับที่จะมี monster ที่ทุกคนจะต้อง ตามไล่จับนะครับทุกคนครับจะมี monster ที่ต้องตามไล่จับอยู่ที่นี่ แล้วก็ เปิดเข้ามาจะมีรูทางเข้านะครับรูกุญแจจะอยู่ทางนี้ เดินทะลุเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูเนาะ เข้ามาทางด้านนี้นะครับทุกคนครับออกมาจากป่านะทุกคนนะ ออกมาจากป่า อ่ะโซนนี้10ช่องนะครับด้านนี้ก็จะวางเป็นบล็อก ไว้นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับนี่คือแนว อาณาเขตที่จะต้องเดินข้ามไป โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะตรงนี้จะเป็น mastermind นะครับเดินข้ามระเบิดไปให้ได้นะครับทุกคนครับแต่ว่าจะไม่เหมือนกับ เกมอื่นๆนะที่แบบต้องเดาอ่ะเหยียบตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าอันนี้จะต้องมีการใบ้ให้ถ้าคนฉลาดพอก็จะต้องข้ามไปให้ได้นะครับแต่ว่าคนที่ฉลาดน้อยก็จะต้องตายนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะมาทำตรงนี้ยังไงนะทุกคนนะ เจอกันครับ ป่าไปแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นะครับ ป่าแห่งความตายป่ามฤตยู